ผมมั่นใจตัวเองค่อนข้างมาก แล้วก็ ยืมแบบเหมือนที่ที่ท่านบอกครับว่าเออสลดใจแทนชาวพุทธที่ทำบุญไปอะไรเงี้ยถ้าผมรู้ว่าเป็นเงินนั้นจริงผมก็ไม่ยืมหรอกครับท่านผมมั่นใจเป็นเงินส่วนตัว
อืม
ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าเงินเป็นเงินวัด ท่านเจ้าอาวาสท่านใช้อำนาจหน้าที่มิชอบในการเอาเงินออกไปจากบัญชี และเงินนั้นไปตกอยู่กับคุณสมปอง คุณสมปองอาจจะนะครับนี่ผมอาจจะเฉยๆนะครับ อาจจะตก เป็นผู้สนับสนุน มันก็จะเหมือนกับคุณเกณฑ์มันก็เหมือนไม่ต่างอะไรจากคุณบีเราเจอคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ก็ไม่ต่างอะไรจากบี
ประมาณสักเกือบยี่สิบคนนะครับ
ยี่สิบคน
ครับทั้งสองฝั่ง
ทั้งสองฝั่งนะฮะ
ครับทั้งสองฝั่งที่มีความสัมพันธ์ทั้ง เอ่อเป็นคนใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะ คนใกล้ชิดของเอ่อ ตัวการคือคุณรงกฎกับผู้สนับสนุน คือคุณบีนะครับแล้วเราก็เจอ การรับ เงินการถอนเงินนะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็เจอในเรื่องของการ เปิดบริษัทหลายบริษัทนะครับตรงนี้เราก็สนับสนุนข้อมูลที่กองปราบไปนะครับก็นำไปสู่การจับที่เราเจอเมื่อวานเนี่ย สิ่งที่เราเห็นก็คือการไร้ซึ่ง ระบบ
อืม
มันดูมั่วไปหมด
อืม
นี่คือภาพที่ผมเห็นเมื่อวาน เมื่อวานที่ผมค้นเนี่ยเราเจอเช็ค หลายฉบับประมาณสักสามสิบฉบับ รวมเงินประมาณสักร้อยกว่าล้าน
โอ้โห
ซึ่งซึ่งเช็คเนี่ยเป็นเช็คที่ไม่เคยเอาเข้าธนาคาร
อืม
สั่งจ่ายวัด แกบอกว่าแกโดนโกงร้อยกว่าล้าน ผมก็ตกใจผมก็ถามโกงค่าอะไร แกบอกแกโดนเยอะ นะครับแกบอกไอ้เงินร้อยกว่าล้านที่แกโดนโกงเนี่ย มันมีนักธุรกิจคนหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเอาฮอเฮลิคอปเตอร์มารับแกเวลาแกไปกิจนิมนต์
อืม
มารับถึงถึง
อืม
ถึงวัดเลย
อืม
นะครับแล้วก็มาดูแลแกลักษณะอย่างเงี้ยไปไหนก็เอาฮอมารับ วันหนึ่งก็ บอกว่า เดี๋ยวจะ เอาฮอลำนี้สำหรับท่านโดยตรงเลย จะขอแล้วตัวบริษัทเองก็จะซื้อฮออีกลำหนึ่งก็เลยเป็นเรื่องของการยืมเงิน แล้วก็หายเลย อันนี้อันนี้ที่ต้องบอกว่าเมื่อกี้บอกสิบกว่าล้านนะอันนี้เด็กๆนะครับอันนี้แค่จุดเดียวที่ที่เราเจอนะครับที่ที่เราคุยกับท่านนะครับมันทำให้เรา มั่นใจว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้ท่านพังเนี่ยคือคือการบริหารเงินท่านท่านไม่ได้โปร่งใส
อืม
แล้วเวลาเราค้นในอีกจุดหนึ่งนี่ผมว่า คนไทยทั้งประเทศน่าจะติดใจไอ้เรื่องตู้บริจาค
ครับ
อืม
ท่านเชื่อไหมว่าตอบเราไม่ได้ว่ามีกี่ตู้
ใช่
อืม
ตอบไม่ได้ครับว่ามีกี่ตู้
อืม
แล้วผมถามว่าแล้วถ้าสมมติชาวบ้านเขาอยากจะรับตู้ไปเนี่ย ต้องทำยังไงบ้างไม่ยากครับก็ไปติดต่อแล้วก็เอาบัตรประจำตัวประชาชน
อืม
ก็ไปแล้วก็เซ็นไว้นะครับเบอร์โทรอะไรแค่นั้นเองพี่หนุ่มอยากได้พี่หนุ่มก็อาจจะขอสักยี่สิบเอาไปวาง
ทำไม ถึงคิดว่าท่านจะมีตังค์ในตอนนั้น ไปคุณไปได้ไปยืมแค่แบบหมื่นสองหมื่นหรือแสนหนึ่งนะคุณไปยืมสิบล้านเนี่ยแต่ว่าคุณโทรไปหาหลวงพ่อแสดงคุณต้องรู้อยู่หลวงพ่อมีเงินเหรอคุณถึงโทรไปหาท่าน
ไม่รู้ครับพี่หนุ่มแต่มันเดาได้ครับพี่หนุ่มพระมีชื่อเสียง พระมีบารมีคือเงินของพระมันมีสองส่วนครับพี่หนุ่มครับ
อืม
หนึ่ง สวด ฉันเพลฉันเช้าสวดศพ นิมนต์ไปบรรยายนิมนต์ไปนั่งปกนิมนต์ไปอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นปัจจัยส่วนตัวซึ่งพระมีได้ ถ้าสำนวนเนี่ยเขาเรียกว่าเงินก้นย่ามเงินในย่ามพระจะเอาไปใช้ตามอัธยาศัยจะไปให้ใครจะไปมอบทุนจะไปซื้อกาแฟฉันจะไปอะไรเนี่ยก็ใช้เงินส่วนนี้เป็นเงินส่วนตัว สองเงินวัด
อืม
เงินวัดนี่ก็เป็นเงินวัดที่แตะต้องไม่ได้เลยครับมีคณะกรรมการวัดทั้งโยมทั้งพระอันนี้ยุ่งไม่ได้อยู่แล้วครับวัดสร้อยทองก็มีอย่างนี้ครับผมก็เคยไม่เคยยุ่งเงินวัดสร้อยทองไม่เคยยุ่งเงินวัดที่ไหนเพราะว่ามันต้องผ่านคณะกรรมการครับพี่
อืม
ผมก็ยืมผมก็เลยมั่นใจว่าเป็นเงินส่วนตัวท่าน ถามว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่รู้พี่มันไม่ได้คิดขนาดนั้นพี่หนุ่มเวลาเรายืมใครอ่ะผมผมจะยืมพี่หนุ่มอย่างเงี้ยผมก็ยืมพี่หนุ่มผมไม่รู้หรอกพี่หนุ่มจะไปเอาจากไหนมาแต่ผมยืมพี่พี่ไม่ให้ยืมก็ไม่ให้ยืมพี่ให้ยืมก็ให้ยืมเหมือนกันครับผมไปยืมหลวงพ่อ ผมก็แค่รู้สึกว่าตอนที่ผมทำซีดีอ่ะผมก็ไปถวายวัดพระบาทน้ำพุโดยที่ผมไม่ได้รู้จักวัดพระบาทน้ำพุเป็นการส่วนตัวแต่ผมอยากถวาย เหมือนกันครับผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ผมเดือดร้อนเนี่ย ท่านน่าจะช่วยผมได้ โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับวัดเพราะถ้านึกถึงวัดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้พี่หนุ่มสิบล้านไม่มีคณะกรรมการคนไหนอนุมัติหรอกมันยาก
อืมอืม
ผมปองไปไทยมายืมสิบล้านมันเป็นไปไม่ได้ครับผมก็เลยมั่นใจว่าเป็นเงินส่วนตัวท่านครับ
ครับโอเคทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยคุณยืมมาสิบล้านอ่ะ แล้วคุณใช้คืนไปเท่าไหร่ละ
ผมใช้คืนไปห้าล้านกว่าครับยืมมาสิบกว่าล้านครับพี่หนุ่มไม่ใช่สิบล้านเป๊ะด้วยสิบกว่าล้าน
สิบสิบกว่าด้วยนะฮะ
สิบกว่าด้วยครับพี่
ถึงสิบเอ็ดไหมหรือยังไงหรือสิบสองสิบสามหรือยังไง
สิบสามล้านครับสิบสามล้านพี่
สิบสามล้านเหรอ
สิบสามล้านใช้คืนไปห้าล้าน ห้าเหลืออยู่แปดล้านแปดครับพี่หนุ่ม
โอนก้อนเดียวเลยไหมครับสิบสามล้าน
อืมไม่ครับ ก็ทยอยสามสี่ห้าครับสามสี่ห้าแล้วก็มีมีสดก้อนหนึ่งครับมีสดล้านหนึ่ง
อืม
อืม
อ๋อ
อืม
วัน
มีมีมี
ยืมครับมันที่ไปยืมปุ๊บพอรถจะออกท่านก็เลยให้ลูกศิษย์เอามาให้ตอนแรกก็เป็นถุงขนมอ๋อเป็นเป็นเงินหนึ่งล้านครับหนึ่งล้านแล้วที่เหลือเป็นสามล้านสี่ล้านห้าล้านครับเพราะมันมันน่าจะโอนทีเดียวไม่ได้ไหมครับถ้าเป็นสิบล้านเท่าเท่าที่ผมคุ้นคุ้น
ไม่ได้จ่ายไม่ได้จ่ายเป็นเช็คใช่ไหมครับ
โอนครับโอนครับไม่ได้จ่ายเป็นเช็คครับ
อ๋อเป็นการโอนอ๋อโอเค
คิดว่านะครับคิดว่าผม
ครับ
น่าจะโอนครับไม่ได้จ่ายเป็นเช็คหรอกครับ
สัญญาในการกู้ยืมเงินสิบกว่าล้านเนี่ยมันควรจะมีสัญญา
ไม่มีครับพี่หนุ่มท่านใจกับผมมากเลยท่านไม่ได้มีผมถามอยู่นะครับว่าหลวงพ่อครับเขียนสัญญาไหมครับเพราะผมทราบมาว่าแค่ห้าสิบบาทขึ้นไปมันก็ต้องมีสัญญาแล้วใช่ไหมครับท่านบอกอ๋อไม่เป็นไร
อ๋อโอเคเมื่อกี้ถามไปแล้วอืมอืมอืม
อันนี้ผมเข้าข้างตัวเองว่าผมเคย ซีดีธรรมะเดลิเวอรี่ผมถวายเพื่อดูแลผู้ป่วยเอดส์วัดพระบาทน้ำพุไปสามล้านห้าโดยที่ผมไม่รู้จักกับท่านเป็นการส่วนตัวท่านเคยพูดประโยคนี้ด้วยครับว่าท่านสมปองกับอาตมาไม่รู้จักกันแต่ท่านสมปองก็มาถวายวัดมาถวายอะไรอย่างนี้ครับก็เลย
อืม
ก็เลยไม่ไม่ไม่ได้มีตรงนี้ท่านท่านน่าจะตรงนี้ครับท่านพูดอยู่ผมก็เลยโอ้สิบสิบกว่าล้านท่านไม่มีสัญญาคือมันต้องใจมากครับเหมือนที่แพรรี่พูดว่า โอ้คนต้องจิตใจขนาดไหนถึงให้ยืมขนาดนี้ก็ต้องไว้ใจกันมั่นใจกันผมก็จริงๆก็ตะลึงอยู่ครับว่าท่านไม่ไม่ไม่เขียนสัญญาไม่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็มีความซื่อสัตย์พอผมมีความใสพอผมมีความ จริงใจพอที่จะแบบบอกทุกอย่างมีสลิปให้ดูมีกำหนดอะไรต่างๆคืนอย่างชัดเจนน่ะ
ครับ
ผมเลยเอาตรงๆผมไม่ได้เผื่อใจตรงนั้นเลยครับผมมั่นใจตัวเองค่อนข้างมากแล้วก็ ยืมแบบเหมือนที่ที่ท่านบอกครับว่าเออสลดใจแทนชาวพุทธที่ทำบุญไปอะไรเงี้ยถ้าผมรู้ว่าเป็นเงินนั้นจริงๆผมก็ไม่ยืมหรอกครับท่านผมมั่นใจเป็นเงินส่วนตัว
อืม
ผมไม่มีไม่มีสัญญาในการยืมด้วยซ้ำแต่ผมกลับจดรายละเอียดทุกอย่างมีสลิปทุกอย่างที่ผมคืนเจตนาผมชัดเจนว่าผมจะคืนที่ผมเน้นคือตรงนี้ครับท่านเจตนาผมชัดถ้ากฎหมายเน้นเรื่องเจตนาเป็นเกณฑ์เนี่ยผมเจตนาชัดเจนมากๆว่าต่อให้ผมไม่ได้มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรแต่ตอนคืนผมเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรและมีสลิปทุกอันเจตนาผมชัดเจนว่าผมจะคืนและผมยืมใครผมคิดว่าเป็นเงินของคนนั้นครับท่านครับ
อืม ในกรณีนี้ถ้าเกิดว่าทาง ท่านผู้ช่วยเข้าไป
ครับ
คุยกับทางฝั่งของพระ
ครับ
ไปสอบปากคำพระ
ครับ
แล้วอดีตพระบอกว่าทางทิดจอร์จบอกว่า
ครับ
อ๋อไอ้เงินที่เอาไปนั่นน่ะมันก็เป็นเงินที่อาตมาให้ไปถอนออกมาจากวัดนั่นแหละแล้วก็เอาให้ทางสมปองเข้าไป
ครับ ครับโอ้เหนื่อยเลยครับ เหนื่อยเลยครับจบเลยครับเพราะว่าอันนั้นมัน
จบเลย
อย่างนี้ถ้าสมมติอ่ะโอเคในกรณีที่หลวงพ่อพูดอย่างนั้น
ก็เป็น ครับ
ทีนี้ในในในมุมของของพี่ปองเนี่ยที่ยืมเงินมาไม่รู้นะครับเพราะพี่ปองอ้างเจตนาว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นเงิน
ครับ
อืม
วัดถ้ารู้คงไม่เอา
ครับ
เขาจะสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ตัวเองได้ยังไงบ้างคะ
การพิสูจน์มันก็อาจจะต้องพิสูจน์ ในชั้นศาลหรือเปล่า เพราะเวลาเราทำเนี่ยเราปักหมุดความเป็นเจ้าหน้าที่ของตัวการก่อน ท่านเจ้าวาดท่านเป็นตัวการ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเงินเอามาจากวัด วัดใช้ในกิจการของวัดได้เท่านั้นไม่วัดไม่ใช่ธนาคารที่ท่านจะเอาไปให้ทางท่านสมปองยืม
หรือบุคคลอื่นๆ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าเงินเป็นเงินวัด ท่านเจ้าวาดท่านใช้อำนาจหน้าที่มิชอบในการเอาเงินออกไปจากบัญชีและเงินนั้นไปตกอยู่กับคุณสมปองคุณสมปองอาจจะนะครับนี่ผมอาจจะเฉยๆนะครับอาจจะตก เป็นผู้สนับสนุน มันก็จะเหมือนกับคุณเกณฑ์มันก็เหมือนไม่ต่างอะไรจากคุณบีคุณบีเนี่ยอยู่ในฐานะผู้สนับสนุน
ก็ไม่ต่างอะไรจากบี
ท่านรงกฎอยู่ในตัวการมันจะมาอีหลอบเดียวกัน
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเงินหลวงอ่ะท่านมัน มันไม่ควรยุ่ง แต่อันนี้เป็นความเข้าใจผมเข้าใจในมุมของของของท่านสมปองว่าท่านอาจจะมองในมุมของตัวท่านเองใช่ไหมครับว่าท่านไม่มีเจตนาแต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการร่วมกัน มันเป็นเรื่องของการร่วมกันที่มันจะต้องไปพิสูจน์ในฝั่งของท่านอดีตเจ้าวาดด้วยว่าเรื่องเงินมาจากไหนแต่ถ้ามาจากส่วนตัวไม่ผิด